เคยสังเกตไหมคะ เพื่อนเรานะคะที่มีอายุเท่ากัน แต่ทำไมความแก่เนี่ยไม่เหมือนกัน ส่วนหนึ่งค่ะเป็นเพราะระดับ GrowthHormone ในร่างกายของเราที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดย GrowthHormone นะคะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย GrowthHormone ก็จะลดลงตามอายุที่มากขึ้นนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตของเราที่ไม่ดี เช่น มีความเครียด การนอนพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ หรือว่าการกินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ เหล่านี้ก็จะทำให้ GrowthHormone ของเราลดลงได้ วันนี้ค่ะหมอได้มีเทคนิคในการเพิ่ม GrowthHormone ตามธรรมชาติมาฝากกันค่ะ ข้อที่1นะคะให้เรานอนนะคะในช่วงก่อน 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะ เพราะว่า GrowthHormone หรือว่าฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ของเราเนี่ยค่ะ จะหลั่งมากในช่วง 5 ทุ่มถึงตี 2ค่ะ ถ้าเรานอนได้ช่วงเวลานี้ก็จะได้รับ GrowthHormone ไปเต็มๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ การรับประทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันนะคะ โดยคนทั่วไปนะคะก็จะมีการแนะนำให้รับประทานโปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมต่อวันนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ควรที่จะออกกำลังกายสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เพราะเมื่อเรามีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ GrowthHormone ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะดูเด็กนะคะ ดูอ่อนเยาว์กว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ย ก็อย่าลืมมาใส่ใจกับการเพิ่ม GrowthHormone กันนะคะ